รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกันเช่นเคยนะครับกับผมเจ้าชาย สายลุยเอกชนะชุตินนท์กับรายการไปป่ะล่ะทางสถานีโทรทัศน์ช่องนี้ เวลาเดียวกันนี้เป็นประจำครับวันนี้บุกเดียวนะครับเดินทางมาคนเดียวจากกรุงเทพมหานคร เขาบอกว่าที่มุกดาหารนี้มีแหล่งเที่ยวมีที่เที่ยวนะครับท่านผู้ชมครับ โดยเฉพาะ ริมโขงแบบนี้ที่ผมลงมายืนอยู่ในนี้นะครับเขาเรียกว่า หาดมโนภิรมย์ครับท่านผู้ชมครับ แล้วผมเดินลงมานะฮะก็จะมีนักท่องเที่ยว ทั้งครอบครัวทั้งหนุ่มสาวมาเที่ยวกันก็จะเป็นซุ้มๆให้เที่ยว แล้วก็จะมี มีห่วงยาง แล้วก็จะมีเป็ดแม่น้ำโขงให้เล่นแล้วก็จะมีสกูตเตอร์ด้วย นะครับเดี๋ยวเราเดินเดินชมพร้อมๆกันนะครับ ฝั่งตรงข้ามของเราก็คือสาธารณ รัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวหรือว่าสปปลาวนั่นเองนะครับ ท่านผู้ชมครับเจ้าชายสายลุยจะพาเดินดูฮะไปลุยกันครับ ตามมาตามมา อ้าวนี่เป็นไงท่านผู้ชมครับ ชอบบรรยากาศดีๆสูงส่วนตัวต้องไร่ประภาวันเขาค้อรีสอร์ทโทรเสียขวัญศูนย์ แปด เก้า หก สาม เก้า แปด สอง เจ็ด แปดไร่ประภาวันเขาค้อรีสอร์ทถั่งเช่าเศรษฐีกับสิ่งมหัศจรรย์บนเส้นทางที่โลกลืมผู้ชายคนนี้ตามหาถั่งเช่าปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เดินทางจากประเทศไทยไปเริ่มต้นที่ฮ่องกงตอนนี้เราจะไปแบบ Express Train Express นะครับแบบด่วนเรียบร้อยแล้วครับ วีซ่าแล้วจะขึ้นไปที่ทิเบต
兰州、
兰州
青海，
เชียงไฮ้
然后
ลาซา
，yeah。
ตอนนี้กำลังมุ่งหน้าสู่ลาซา โปตาลาพาเลต
呃，yes。
กำลังแลกเปลี่ยน ยัมฟู
嗯，
โปตาลา
不打了。
left
呃，车停停车场。
โบตลาแห่งนี้นะครับ ได้มากเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับและที่ผมหมุนอยู่นี้ก็คือวงล้อธรรมเผื่อผมจะได้สวดให้จบบ้างนะครับเพราะสวดไม่เป็นต้องใช้วิธีการหมุนเอาอย่างนี้แหละครับ
ถั่งเช่าเศรษฐีบรรจุ สามสิบ แคปซูล แคปซูลละ ห้าร้อย มิลลิกรัม จากปกติราคา สองพันสี่ร้อยเก้าสิบบาท เอาไปเลยวันนี้
นี่คือหลังคาโลกนะครับวัดที่อยู่บนหลังคาโลก
กับโปรจัดหนักทะลุหลังคาโลก เหลือกระปุกละเก้าร้อย
วัดโจกธรรม
บาท ซื้อ ห้า กระปุก รับฟรีทันที รับฟรีทันที สาม กระปุก สาม กระปุก ศูนย์ เก้า แปด สี่ สอง แปด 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 สี่ ศูนย์ ถั่งเช่าเศรษฐี มิวสิกเขาค้อ ตื่นมาคุณเจอหมอกเลย ห่างจุดชมวิวแค่ แปด กิโล น้ำตกสีดิบ สอง กิโล ทุ่งกังหันลม สิบห้า กิโล วัดผาซ่อนแก้ว ยี่สิบแปด กิโล ไอ ดี ไลน์นะครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง เจ็ด เจ็ด เก้า ราคาพิเศษสำหรับคนพิเศษ มิวสิกเขาค้อ ตื่นมาคุณเจอหมอกเลย
สวัสดีครับ วันนี้จะไปแนะนำทุกท่านให้รู้จักกับผลิตภัณฑ์หมอเสงนะครับ เพราะว่าหลายๆท่านอาจจะเคยได้ยินมาเยอะแล้วแต่ยังไม่เคยได้ลองกิน เพราะว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงไปอย่างมากมายของโลก แล้วโรคก็เปลี่ยนแปลงไปด้วยนะครับ พร้อมทั้งสังขาราของคนเรานี่ก็เปลี่ยนแปลงไปด้วยนะครับนะวันนี้สมุนไพรกลุ่มสตาร์ไลท์ของคุณหมอเสงนี่ถึงมีความจำเป็นกับนะครับสุขภาพของทุกท่านนะครับเป็นอย่างมากเลย เพราะว่าสตาร์ไลท์กลุ่มนี้นะครับเป็นกลุ่มที่คุณหมอผลิตเอาไว้ เพื่อบำรุงร่างกายสำหรับคนเราที่อ่อนแอนะที่กำลังถดถอยลงไปเนี่ยให้มีแรงเพิ่มขึ้น เหมือนน้ำมันเครื่องที่เราไม่ได้ถ่ายมานานๆ ห้าพัน กิโลหมื่นกิโลเนี่ยถ้าเราซื้อหัวเชื้อไปเติมสักกระป๋องเนี่ยนะครับเครื่องจะวิ่งรื่นขึ้นสตาร์ไลท์กลุ่มของคุณหมอกลุ่มนี้เช่นเดียวกันเลยนะครับท่านทานแล้วร่างกายจะแข็งแรงขึ้นรู้ตัวขึ้นได้เลยนะครับก็ขอให้ทุกท่านได้มีโอกาสทดลองทานนะครับสตาร์ไลท์กลุ่มนี้กันดูนะครับ
มีปัญหาปรึกษาสุขภาพได้โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ศูนย์ หก แปด แปด เก้า ห้า มาโนดผิวขำ
ตามมาตามมา อ้าวนี่เป็นไงท่านผู้ชมครับเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศก่อน ตรงนี้นะฮะ ใครที่กำลังติดตามอยู่ทางสถานีโทรทัศน์ช่อง MVTV หมายเลขเจ็ดสิบห้านะครับตอนนี้ นะครับตอนนี้เลยสามารถติดต่อเข้ามาสอบถามได้ว่าที่นี่ อยู่ตรงจุดไหนอย่างไรนะครับ เจ้าชายก็เพิ่งเดินทางจากกรุงเทพมหานครออกมาเมื่อตอนแปดโมงเช้านะครับ แล้วก็มาถึงตอนนี้เลย นะครับนี่ มาจากไหนครับมาจากไหนครับน้องๆสวัสดีครับ
อุบลครับ
อุบลครับ นี่ นี่คนอุบลเหรอเฮ้ยทำไมหน้าตาหล่ออ่ะเป็นคนอุบลอ่ะเหรอ
ไม่รู้ครับ
เหรอ
ที่นี่มันที่ไหน จังหวัดอะไร
มุกดาหารครับ
เอาแล้วอยู่บนไม่มีที่เที่ยวเหรอก็ติดแม่น้ำโขงเหมือนกันอะ
ไม่ครับ ไม่อยากไปครับ ไม่อยากไปครับ
ไม่ครับ ไม่อยากไปครับ
ไม่ครับ ไม่อยากไปครับ อยากไปอยู่ที่นี่
อะไรตรงนู้นเขามีโขงเจียมไง
มาหาญาติพอดีครับ
แล้วอ๋อมีญาติที่นี่มากันกี่คนครับ ไหน อ๋อมากับคุณพ่อคุณแม่ใช่ไหม สวัสดีครับสวัสดีครับคนอุบล อำเภออะไรเธออยู่อำเภออะไร
อำเภอม่วงครับ
อำเภอม่วงสามสิบ
ครับ
เฮ้ยดงหมอลำนี่หว่าแถวนี้หมอลำเยอะหมอลำดังๆนั่นเลยเนี่ย สีเบกจ๋าจ้ำแจวเขาอยู่ใช่ไหมเออดังๆทั้งนั้นเลยเนี่ยนะ เอาเอาท่านผู้ชมครับทางนั้น เธอเธอเธอจะไปไหนกัน
เล่นแถวนี้แหละครับ
ไม่ออกข้างนอกเหรอ มันลึกเหรอ อ่าทางนั้นพี่พี่พี่เดินไปลุยนะ โอเคครับ มีห่วงยางอันเดียวเหรอลูก เอาไปดูสิท่านผู้ชมครับฝั่งตรงข้ามคือประเทศลาวนะครับสปปลาวนะครับ เจ้าชายจะพาตามไปดู เขาเล่นเป็ดแม่น้ำโขงนะฮะตอนนี้ลุยเป็ดแม่น้ำโขงอ๋อที่นี่ ที่นี่มีมีมีห่วงยางมีเป็ดให้เช่านะครับท่านผู้ชมครับตรงนี้มีให้บริการด้วย และขณะนี้ก็มีซุ้มก็เริ่มมีคนทยอยมาแล้วนะครับ เจ้าชายเดินลงมาลึก ห่างจากฝั่งพอสมควรนะครับยังตื้นๆนะท่านผู้ชมครับดูนะดูนะ นี่นะครับ เห็นไหมฮะ ยังไม่เท่าไหร่เลย แต่ถ้าใครมาที่มุกดาหารวันนี้นะครับเจ้าชายบอกเลยสุดยอดมากบรรยากาศดีมากนะครับ อากาศร้อนไปหน่อยแต่ว่าลงในน้ำแล้วอากาศดี ด้านหน้าผมก็จะเต็มไปด้วย อของเล่นนะครับ มีร่มชูชีพด้วยแล้วก็จะมี ซุ้มนะฮะ ซุ้มให้แต่ละคนได้มานั่ง เมื่อกี้ผมสอบถามมาเขาไม่เก็บตังค์ครับ ไปแล้วครับท่านผู้ชมครับเมนูอะไรพี่
ต้มยำปลานิลค่ะ
ต้มยำปลานิลหม้อนี้เท่าไหร่
สองร้อยห้าสิบค่ะ
สองร้อยห้าสิบครับท่านผู้ชมครับนั่งฟรีไปเราตาม
นั่งฟรี
ไปเลยครับ
ระวังลื่นนะคะ
ครับผมห่วงห่วงกับข้าวเถอะเดี๋ยวกับข้าวคว่ำลงไปแล้วจะยุ่ง ล็อกสิบเอ็ด น่าจะอยู่ลึกหน่อยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
<laughs>
หน้าน้ำเลย
เราขายทุกวันไหมที่นี่พี่
ขายทุกวันค่ะไม่มีวันหยุดค่ะ
เป็นไงรายได้ช่วงช่วงวันไหนขายดีกว่ากัน
เทศกาลจะเป็นสงกรานต์นะคะขาย
สงกรานต์นี่จะดี
ใช่ค่ะก็คือต้องต่อคิวที่แบบจะนั่งอะค่ะ
ครับ
ไม่
โอ้คนมาถึงก็ต้องต่อคิวเลยเหรอ
ใช่ค่ะก็คือต้องรอให้ซุ้มว่างก็คือ
ครับ
จองไว้ว่าจะนั่งต่อ
ฮะ ครับ
ได้นั่ง
แล้วทีนี้ เวลา เวลา เขาเรียกอะไรเทศกาลนี้ต้องต้องมี ต้องมีอะไรไหมต้องมีค่าใช้จ่ายอะไรเพิ่มเติมไหมคนที่มาเที่ยว
อ๋อไม่มีค่ะ
ก็แบบนี้
ให้นั่งฟรีเหมือนเดิมค่ะ
นั่งฟรีเหมือนเดิม อาหารแล้วก็สั่งได้ตลอด
ใช่
เลิกกี่โมงที่นี่
อ่าที่หาดปกติเขาจะให้เลิกหกโมงเย็น
หกโมงเย็น
ใช่
ครับ
เพราะมันมืดจะเป็นอันตรายอะค่ะ
ครับ ฮะ ไปส่งของครับ อาหารล็อกสิบเอ็ดนะครับมาแล้ว นี่นะครับ ส่งล็อกสิบเอ็ดแล้วนะครับ เราจะไม่ close up เพราะว่ามัน on air ไม่ได้บางอย่าง <laughs> ส่งแล้วใช่ไหม อ่ะแล้วเก็บเงินมายัง
เราจะลูกค้าจะกลับเราถึงจะ
ถึงจะเก็บตังค์
เก็บตังค์
อ๋อ
แต่ถ้าเป็นเทศกาลเราจะเก็บเวลากับข้าวครบ
พอสั่งกับข้าวไปกี่อย่างห้าอย่างอย่างนี้ครบปุ๊บเราขอเก็บตังค์ก่อน
ใช่
เพราะคนมันเยอะ
ใช่ค่ะเพราะมีลูกค้าก็คือแบบเหมือนหนีไปก็มี
ฮะ ครับ
ใช่ก็เลย
แล้วถ้าคนจะมาอย่างนี้พอดูรายการแล้วกับเจ้าชายเนี่ยอยากโทรศัพท์มาสอบถามอะไรมีเบอร์โทรศัพท์ไหม
มีค่ะมี
เบอร์อะไรครับ
ศูนย์เก้าหกค่ะศูนย์เก้าหกแปดแปดสองหนึ่งนะคะ
ครับชื่อพี่
แม่ค้าชื่อจอยค่ะ
แม่ค้าจอย
ค่ะ
ครับสุดยอดมากครับ ตอนนี้ลูกค้าก็เริ่มทยอยเข้าสิวันธรรมดาเนี่ย
ใช่ค่ะก็มีมาเรื่อยๆเริ่มบางทีก็เก้าโมงก็เริ่มมาแล้วค่ะ
อืม ครับเก้าโมงก็มาแล้ว
ใช่
ครับ นะสุดยอดครับขอบคุณครับ เพียงแต่มานั่งในซุ้มนะครับแล้วก็สั่งอาหารมาทานกันได้เลยนะครับท่านผู้ชมครับ สั่งอาหารมานั่งทานคุณจะนานแค่ไหนก็ได้ แล้วก็สั่งอาหารทานเขาเรื่อยๆแล้วกันครับ ที่นี่ ซุ้มไม่เก็บตังค์เอาดูนะฮะดูนะครับ เด็กๆกำลังเล่นเป็ดอยู่นะครับกำลังเล่นเป็ดแล้วคุณคุณคุณแม่ก็กำลังดูดูแลอยู่ใกล้ชิดนะครับ คุณแม่ก็ดูแลเด็กๆลูกๆอยู่ใช่ไหมฮะ
จ้าหลานจ้ะ
ครับอ๋อหลานเหรอครับ อ๋อนี่ที่นี่ตื้นเหรอครับคุณอา โอ้ <laughs> ไม่ลึกครับท่านผู้ชมครับไม่ลึกนะฮะไม่ลึก นะครับ ตรงนู้นเดินออกไปได้ด้วยเหรอ โอ้ลึก ห่างจากฝั่งไกลอยู่นะแต่ทำไมตื้นจัง คุณอาฝั่งตรงข้ามสปปลาวนี่เขาเป็นแขวงอะไรครับ อ๋อไม่รู้เหมือนกันนะอ๋อดีครับขอบคุณครับ <laughs> ครับผม ท่านผู้ชมครับ ฝั่งนู้นเป็นสปปลาวนะครับฝั่งนู้นนะฮะ
ถั่งเช่าเศรษฐีกับสิ่งมหัศจรรย์บนเส้นทางที่โลกลืม ผู้ชายคนนี้ตามหาถั่งเช่า ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เดินทางจากประเทศไทยไปเริ่มต้นที่ฮ่องกง
ตอนนี้เราจะไปแบบ Express Train Express นะครับแบบด่วนเรียบร้อยแล้วครับ วีซ่าแล้วจะขึ้นไปที่ทิเบต
兰州、
兰州、
青海，
เชียงไฮ้
然后
ลาซา
，yeah。
ตอนนี้กำลังมุ่งหน้าสู่ลาซาโปตาลาพาเลส
呃，yes。
yes กำลังแลกเปลี่ยนยัมฟู
嗯，
โปตาลา
不打了，
left
嗯，车停停车场。
โปตาลาแห่งนี้นะครับ ได้มากเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับและที่ผมหมุนอยู่นี้ก็คือวงล้อธรรมเผื่อผมจะได้สวดให้จบบ้างนะครับเพราะสวดไม่เป็นต้องใช้วิธีการหมุนเอาอย่างนี้แหละครับ
ถั่งเช่าเศรษฐี บรรจุ สามสิบ แคปซูล แคปซูลละ ห้าร้อย มิลลิกรัม จากปกติราคา สองพันสี่ร้อยเก้าสิบบาท เอาไปเลยวันนี้กับโปรจัดหนักทะลุหลังคาโลกเหลือกระปุกละเก้าร้อย
นี่คือหลังคาโลกนะครับวัดที่อยู่บนหลังคาโลกเรียกว่าวัดโจคัง
บาท ซื้อ ห้า กระปุก รับฟรีทันที รับฟรีทันที สาม กระปุก สาม กระปุก ศูนย์ เก้า แปด สี่ สอง แปด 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 สี่ ศูนย์ ถั่งเช่าเศรษฐี
เอาละครับท่านผู้ชมครับกลับเข้าสู่บรรยากาศของรายการไปปะล่ะ กับผมเจ้าชายสายลุย เอกชนะชุติยนนท์ กับรายการไปปะล่ะ จะพาท่านผู้ชมกลับมาลุยแม่น้ำโขงตรงนี้อีก หลังจากเราชมโฆษณาไปแล้วแล้วก็ดูผู้สนับสนุนรายการไปแล้วนะครับ เรากลับลงมาลุยแม่น้ำโขงครับ ยังมีอะไรให้สนใจเยอะในแม่น้ำโขงแห่งนี้ครับ ดูนะฮะ ลุย นู่นสปป.ลาวนะครับ เดี๋ยวเจ้าชายพาท่านผู้ชมตามไปด้วย ตามไปดูสิทำไม ทำไมมันไม่ลึกหรอแม่น้ำโขงตรงนี้
ชอบบรรยากาศดีๆ สูงส่วนตัวต้องไร่ประภาวันเขาค้อรีสอร์ทโทรเสี่ยขวัญ ศูนย์ แปด เก้า หก สาม เก้า แปด สอง เจ็ด แปด ไร่ประภาวันเขาค้อรีสอร์ท ถั่งเช่าเศรษฐีกับสิ่งมหัศจรรย์บนเส้นทางที่โลกลืม ผู้ชายคนนี้ตามหาถั่งเช่า ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เดินทางจากประเทศไทยไปเริ่มต้นที่ฮ่องกง
ตอนนี้เราจะไปแบบ Express Train Express นะครับ แบบด่วนเรียบร้อยแล้วครับ วีซ่าแล้วจะขึ้นไปที่ทิเบต
兰州、
兰州
青海，
เชียงไฮ้
然后
ลาซา
，yeah。
ตอนนี้กำลังมุ่งหน้าสู่ลาซาโปตาลาพาเลส
呃，yes。
yes กำลังแลกเปลี่ยน ยัมฟู
嗯，
โปตาลา
不打了。
left
嗯，车停停车场。
โปตาลาแห่งนี้นะครับ ได้มากเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับ และที่ผมหมุนอยู่นี้ก็คือวงล้อธรรมเผื่อผมจะได้สวดให้จบบ้างนะครับ เพราะสวดไม่เป็นต้องใช้วิธีการหมุนเอาอย่างนี้แหละครับ
ถั่งเช่าเศรษฐี บรรจุ สามสิบ แคปซูล แคปซูลละ ห้าร้อย มิลลิกรัม จากปกติราคา สองพันสี่ร้อยเก้าสิบบาท เอาไปเลยวันนี้
นี่คือหลังคาโลกนะครับวัดที่อยู่บนหลังคาโลกเรียกว่าวัดโจคัง
กับโปรจัดหนักทะลุหลังคาโลก เหลือกระปุกละเก้าร้อย บาท ซื้อ ห้า กระปุก รับฟรีทันที รับฟรีทันที สาม กระปุก สาม กระปุก ศูนย์ เก้า แปด สี่ สอง แปด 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 สี่ ศูนย์ ถั่งเช่าเศรษฐี มิวสิกเขาค้อ ตื่นมาคุณเจอหมอกเลย ห่างจุดชมวิวแค่ แปด กิโล น้ำตกสีดิบ สอง กิโล ทุ่งกังหันลม สิบห้า กิโล วัดผาซ่อนแก้ว ยี่สิบแปด กิโล ไอ ดี ไลน์นะครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง เจ็ด เจ็ด เก้า ราคาพิเศษสำหรับคนพิเศษ มิวสิกเขาค้อ ตื่นมาคุณเจอหมอกเลย
สวัสดีครับ วันนี้จะไปแนะนำทุกท่านให้รู้จักกับผลิตภัณฑ์หมอเสงนะครับ เพราะว่าหลาย ๆ ท่านอาจจะเคยได้ยินมาเยอะแล้วแต่ยังไม่เคยได้ลองกิน เพราะว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงไปอย่างมากมายของโลก แล้วโรคก็เปลี่ยนแปลงไปด้วยนะครับ พร้อมทั้งสังขาราของคนเรานี่ก็เปลี่ยนแปลงไปด้วยนะครับนะวันนี้สมุนไพรกลุ่มสตาร์ไลท์ของคุณหมอเสงนี่ถึงมีความจำเป็นกับนะครับสุขภาพของทุกท่านนะครับเป็นอย่างมากเลย เพราะว่าสตาร์ไลท์กลุ่มนี้นะครับเป็นกลุ่มที่คุณหมอผลิตเอาไว้ เพื่อบำรุงร่างกายสำหรับคนเราที่อ่อนแอนะที่กำลังถดถอยลงไปเนี่ยใให้มีแรงเพิ่มขึ้น เหมือนน้ำมันเครื่องที่เราไม่ได้ถ่ายมานานๆ ห้าพัน กิโลหมื่นกิโลเนี่ยถ้าเราซื้อหัวเชื้อไปเติมสักกระป๋องเนี่ยนะครับเครื่องจะวิ่งรื่นขึ้นสตาร์ไลท์กลุ่มของคุณหมอกลุ่มนี้เช่นเดียวกันเลยนะครับท่านทานแล้วร่างกายจะแข็งแรงขึ้นรู้ตัวขึ้นได้เลยนะครับก็ขอให้ทุกท่านได้มีโอกาสทดลองทานนะครับสตาร์ไลท์กลุ่มนี้กันดูนะครับ
มีปัญหาปรึกษาสุขภาพได้โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ศูนย์ หก แปด แปด เก้า ห้า มาโนดผิวขำ
ดูนะท่านผู้ชมครับดูนะผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับตรงจุดนี้นะครับ ห่างจากฝั่งไกลอยู่นะห่างจากฝั่งไกลอยู่แต่ยังตื้นนะครับ ยังตื้นนะดูนะ นี่เลย เจ้าชายยืนอยู่ตรงนี้ยังตื้นอยู่นะครับท่านผู้ชมครับเห็นไหม ห่างจากฝั่งไกลไหม เดี๋ยวเราจะตาม ไปดู สองคนนั้น เขาเดินลงไปตรงแทบจะถึง เกือบจะถึงกลางแม่น้ำโขงแล้วครับตอนนี้ แต่ว่ายังไม่ลึกมาก ฝั่งนู้นนะครับนู้นก็จะเห็นสะพานมิตรภาพไทยลาวสะพานมิตรภาพไทยลาวนะครับตรงนู้น ตรงข้ามก็จะเป็นสวรรณเขตนะฮะสวรรณเขต สะพานมิตรภาพไทยลาวเดี๋ยวซูมไปดูหน่อยไหม เห็นไหมครับ เอาคนบังสะพาน นี่แหละสะพานแหละครับเห็นไหม เนี่ยสะพาน สะพานมิตรภาพไทยลาวนะครับท่านผู้ชมครับตรงนี้ตรงข้าม มุกดาหารกับสวรรณเขต เป็นมุกดาหารกับสวรรณเขตพอดีเลย น้ำไหลแรงพอพอพอได้นะครับท่านผู้ชมครับดูนะ นี่นี่นี่เห็นไหม มันวนรอบตัวผมอยู่นี่เห็นไหมครับ นี่วนรอบตัวผมอยู่นี่ น้ำไหลแรงอยู่นะครับเห็นไหม เห็นไหม ไหลแรงอยู่นะไหลแรงอยู่นะทำเป็นเล่นไปนะ นะครับน้ำไหลแรงอยู่นะครับ สองคนนั้นอยู่นู่นเดี๋ยวตามไปดูสิ อ้าว บางพื้นที่ก็ตื้นบางพื้นที่ก็ลึกนะครับ เดี๋ยวเดินไปพร้อมกัน ไปดูไปดูเขาทำอะไรกัน ตามไปครับ งมอะไรครับ
หาหิน เจอสวย
อ๋อดูว่าเผื่อมีหินสวยๆเหรอ
ๆเออเผื่อเจอสวย
ได้ไหมได้ได้ไหมครับ
ๆไม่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 มันมันเหมือนกับอยู่ข้างบนนี่แหละ
เหรอ
มันมันไม่มี
เพียงแต่ว่ามันอยู่ในน้ำมันโดนน้ำเซาะเรื่อยๆอาจจะสวยกว่ากันใช่ไหม
เหมือนกับที่เขากองไว้เนี่ย
เหรอมาจากไหนครับคุณอา
ผมอยู่ใกล้ๆเลยครับแถวคนพื้นที่นี่แหละมุกดาหารนี่แหละ
อ๋อ ตรงนี้เขาเรียกว่าบ้านอะไร
บ้านชะโนด
บ้านชะโนด
ครับ
ชื่อหาด
หาดไอ้มโนภิรมย์ครับ
หาดมโนภิรมย์
ครับ
แล้วฝั่งตรงข้ามนู้นสปปลาวนะครับ
ไอ้
แขวงอะไรอ่ะ
มันทางนั้นมันจะเป็นไอ้ตรงนั้นมันจะเป็นสวรรณเขตครับ
ตรงนู้นคือสวรรณเขต
ครับไอ้ที่สะพานข้ามไทยลาวเป็น
ที่มีสะพานนะครับแล้วตรงนี้ล่ะ
อ่า ตรงนี้บ้านอะไรไม่รู้มันมัน
แต่พอไปมาหาสู่กันไหม
ถ้าเขาก็ไปมาเรื่อยครับ
อืมเนี่ยนะ
เขาเขาเปิดเทศกาลอย่างไงพวกไอ้
ครับ
เกี่ยวกับศาสนาพุทธอย่างเงี้ยเขาเขาจะเขาจะปล่อยฟรีมา
ครับ เขามาไหว้พระธาตุพนมอะไรพวกนี้นะ
ครับ ไหว้พระธาตุเขาก็มาเล่นฝั่งไทยมาซื้อส่วนมากเขาจะมาซื้อของฝั่งไทยนี่แหละ
ครับ อืม น้ำแรงเหมือนกันนะนี่ดูดิ
แรงแรงแรงครับ
ดูดิขนาดยืนยืนอย่างเงี้ย ยังหมุนเลยเห็นไหม ยังน้ำยังวนเลยเห็นไหมน้ำวนเลยเห็นไหม ไม่ลึกมากนะ
ครับตรงตรงข้างในลึกครับต้องพ้นเขตนั้นไปถึงจะลึกเนี่ย เขตที่เขา
เขตที่เอาธงตั้งไว้นี่นะ
ตรงตั้งแล้วก็ปักหมุดไว้นะครับ
ปักหมุดไว้ตรงนี้นะถ้าเลยตรงนี้ไปจะลึก
ครับ
ครับ นะฮะก็ห่างจากที่เราอยู่ก็
มันจะอันตราย
ไม่เท่าไหร่อันตราย
เขาจะกันไปหมด
ลมก็เริ่มแรงมาเรื่อยนะ
ครับ น้ำเริ่มมาฝนตกเมื่อคืนนี่ครับ
อ๋อ
ฝนตกมันก็เลยมานี่เริ่มใสแล้วปกติมันจะขุ่นนิดนึงเพราะว่าน้ำมีครับตอนเช้าตอนเช้ากลางคืนแต่ตอนนี้ปลามัน
มีเรือออกไปหาปลาด้วยเหรอ นู่นไง นี่ไงเนี่ย
ครับมี อะไรเขามากู้เบ็ดมั้งครับ
อ๋อเหรอ
ส่วนมากจะใส่เบ็ดกัน ใส่เบ็ดใส่นั่น
เบ็ดเบ็ดแบบไหนนี่เบ็ดแบบไหลตามตามน้ำเหรอ
ไม่ใช่ครับเป็นเขาจะโยนไอ้เป็นไอ้เป็น
อ๋อมีตัวถ่วงเหรอ โยนทุ่นไว้ใช่ไหม
โยนโยนทุ่นไว้แล้วก็ปักหลักไว้ไงเป็นเขาเรียกเบ็ดเบ็ดเผือกเบ็ดดาวไงเบ็ดดาว
อ๋อ อืม
ปักไว้
ที่นี่เขาเรียกว่าเบ็ดเผือก
ครับ
แต่ถ้าจริงๆแล้วก็คือเบ็ดราว
ครับเป็นราวเป็นเชือกคล้ายๆเหมือนกับข่าย
นะครับ ครับ
เขาจะเป็นเบ็ดเป็นช่วงเป็นช่วง
ครับ ที่นี่ปกติกฎกติกาเนี่ยเขาปิดกี่โมง ที่หาด มโนภิรมย์เนี่ย
มันก็ส่วนมากก็ค่ำๆมืดเขาก็จะเลิกกันเองครับ
อ๋อเขารู้เวลากันอยู่แล้ว
อ่าเขาเขาเลิกกันเองเขาไม่กำหนดเวลาฮะ
วันนี้เชื่อไหมเนี่ย น้ำมันแรงนะ
แรงแรงมันจะ
นี่น้ำมันไหลแรงพอสมควรเลยนี่
ไปเรื่อยๆ จะเป็นร่องทรายอย่างนี้มันจะ
ครับ
มันจะมันจะแรง
ครับ ชีวิตที่อยู่ตามแม่น้ำโขงเนี่ยนะครับก็มีทั้ง ประมงแล้วก็มีทั้งคมนาคม แล้วก็มีทั้งกสิกรรมฝั่งนู้นเอาสกูตเตอร์มาเล่นแล้วก็ banana boat ครับท่านผู้ชมครับดูนะ นี่ขายของนี่หาปลา ฮะ
ใช่ค่ะเราก็จะมีพวกห่วงยางที่ให้ลูกค้าบริการ
ครับ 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 ครับ
เล่นค่ะห้าสิบบาทคือคุณจะเล่นทั้งวันก็ได้แล้วแต่ลูกค้า
ครับ
ก็เก็บแค่ห้าสิบบาท
ทั้งวันเลยห้าสิบบาทเอง
ใช่
ครับจะเป็นห่วงยางจะเป็นอุปกรณ์การเล่นทุกอย่าง
ใช่
ยกเว้นพวกสกูตเตอร์
ใช่ใช่
แล้วก็พวกเขาเรียกอะไร banana boat ครับนะฮะยกเว้นตัวนี้ครับ
อ่าบานาน่าโบ๊ท
พี่น้ำขึ้นช่วงไหนเนี่ย
กำลังเริ่มขึ้นแล้วค่ะเนี่ยเริ่มทยอย
ตกหกโมงเย็นเนี่ยจะสูงขนาดไหน
อยู่ประมาณนี้ละ
อ๋อก็ไม่อันตราย
ใช่ค่ะแต่ถ้าอาทิตย์ก่อนมันยังลงอยู่จอดรถได้ถึงตรงนู้นเลย
ขับรถไปจอดข้างล่างได้ครับท่านผู้ชมครับ น้ำมันแห้งถึงขนาดนั้นเลยนะ
ใช่ค่ะ
แต่นี้เมื่อคืนฝนตกนะ
มีตกค่ะแต่ไม่ไม่หนัก
มีตก น้ำมันก็เลยขึ้นมาบ้าง
ใช่ใช่
นะครับท่านผู้ชมครับตรงนี้นะฮะเจ้าชายบอกเลยว่ามาแล้ว happy มากครับวันนี้ขับรถมาจาก วงเวียนใหญ่ มานั่งที่นี่มานั่งพูดคุยกับแม่ค้าจอยนะครับแล้วก็ร้านแห่งนี้อารมณ์ดีอัธยาศัยดีแล้วก็ รายการไปปะล่ะกับเจ้าชายก็จะพาท่านผู้ชมกลับเข้าสู่สถานีของเรานะครับขอบคุณนะพี่จอยนะขอบคุณครับครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ไฮ
ถั่งเช่าเศรษฐีกับสิ่งมหัศจรรย์บนเส้นทางที่โลกลืม ผู้ชายคนนี้ตามหาถั่งเช่า ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เดินทางจากประเทศไทยไปเริ่มต้นที่ฮ่องกง
ตอนนี้เราจะไปแบบ Express Train Express นะครับแบบด่วนเรียบร้อยแล้วครับ วีซ่าแล้วจะขึ้นไปที่ทิเบต
兰州、
หลันโจว
青海，
เชียงไฮ้
然后
ลาซา
，yeah。
ตอนนี้กำลังมุ่งหน้าสู่ลาซา โปตาลาพาเลต
呃，yes。
กำลังแลกเปลี่ยน จัมฟู
嗯，
โปตาลา
不打了，
left
车停停车场。
โปตาลาแห่งนี้นะครับ ได้มากเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับ และที่ผมหมุนอยู่นี้ก็คือวงล้อธรรมเผื่อผมจะได้สวดให้จบบ้างนะครับ เพราะสวดไม่เป็นต้องใช้วิธีการหมุนเอาอย่างนี้แหละครับ
ถั่งเช่าเศรษฐี บรรจุ สามสิบ แคปซูล แคปซูลละ ห้าร้อย มิลลิกรัม จากปกติราคา สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท เอาไปเลยวันนี้
นี่คือหลังคาโลกนะครับวัดที่อยู่บนหลังคาโลก
กับโปรจัดหนักทะลุหลังคาโลก เหลือกระปุกละเก้าร้อย
วัดโจงคัง
บาท ซื้อ ห้า กระปุก รับฟรีทันที รับฟรีทันที สาม กระปุก สาม กระปุก ศูนย์ เก้า แปด สี่ สอง แปด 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 สี่ ศูนย์ ถั่งเช่าเศรษฐี